บุรีรัมย์ชาวบ้านฮือล้มเวทีรับฟังความคิดเห็นค้านสร้างโรงน้ำตาล บริษัทไม่ถอยขอใช้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านจัดต่อ ตำรวจกว่า 170 นายป้องกันเหตุวุ่นวาย กลุ่มโอโซนรักบ้านเกิด พร้อมตัวแทนชาวบ้านอำเภอชำนิและนางรองจังหวัดบุรีรัมย์รวมตัวยึดศาลากลางหมู่บ้านที่บริษัทศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขอใช้เปิดรับฟังความเห็น พร้อมชูป้ายแสดงพลังคัดค้านไม่เอาโรงงานน้ำตาลและไฟฟ้าชีวมวลหวั่นมลพิษทั้งฝุ่นน้ำเสียและเสี่ยงอุบัติเหตุ คณะตัวแทนบริษัทก็ไม่ถอยขอใช้สถานที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเปิดเวทีต่อหวังทำความเข้าใจชาวบ้านยันเดินหน้าสร้าง คณะตำรวจจัดกำลังกว่า 170 นายดูแลความเรียบร้อยป้องกันเหตุวุ่นวายและกระทบกระทั่งค่ะกลุ่มโอโซนรักบ้านเกิดพร้อมตัวแทนชาวบ้านจาก2อำเภอหลายร้อยคนได้รวมตัวกันยึดพื้นที่บริเวณศาลากลางหมู่บ้านบ้านหนองหัวลาวหมู่2ตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิ ภายหลังทราบว่าบริษัทผู้ศึกษาและจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้แจ้งขอใช้สถานที่ดังกล่าวเพื่อจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นและข้อกังวลเกี่ยวกับการขออนุญาตก่อสร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล โดยกลุ่มโอโซนรักบ้านเกิดและตัวแทนชาวบ้านได้ยึดพื้นที่ทั้งเต็นท์และเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้เปิดเวทีรับฟังความเห็น เป็นการแสดงพลังคัดค้านไม่ให้มีการก่อสร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลดังกล่าวค่ะโดยมีการชูป้ายที่มีข้อความคัดค้านเพราะเกรงจะเกิดผลกระทบทั้งมลพิษทางอากาศฝุ่นละอองน้ำเสียและเสี่ยงอุบัติเหตุเพราะต้องการรถบรรทุกอ้อยเข้าออกเป็นจำนวนมาก คณะตัวแทนบริษัทผู้ศึกษาและจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่แจ้งขอใช้พื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่ก็ไม่ยอมถอยหรือยกเลิกการประชุมรับฟังความคิดเห็นเช่นกัน ถึงแม้ว่ากลุ่มผู้คัดค้านจะยึดพื้นที่ทั้งเต็นท์และเก้าอี้จัดเตรียมไว้ก็ตามค่ะแต่ก็ได้ขอใช้สถานที่บริเวณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านในการจัดประชุมรับฟังความเห็นจากชาวบ้านแทน ซึ่งก็มีชาวบ้านฝ่ายที่เห็นด้วยและสนับสนุนให้สร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลมาร่วมฟังหลายร้อยคนเช่นกันค่ะซึ่งบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายทางสภ.ชำนิจึงได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ชำนิและท้องที่ใกล้เคียงกว่า 170 นายร่วมดูแลความเรียบร้อยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายหรือเกิดการกระทบกระทั่ง ซึ่งบรรยากาศโดยรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีเหตุกระทบกระทั่งเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ จากการสอบถามนายสมพงษ์สงกูล แกนนำกลุ่มโอโซนรักบ้านเกิด อำเภอชำนิ ได้เล่าว่าที่กลุ่มโอโซนรักบ้านเกิด และตัวแทนชาวบ้านออกมารวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้านครั้งนี้ เป็นการแสดงออกตามสิทธิชุมชนเพื่อแสดงพลังว่าชาวบ้านไม่ต้องการโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการ ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านและยื่นหนังสือข้อกังวลผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นไปยังหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงยื่นหนังสือให้ตรวจสอบรายชื่อการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น เพราะมีคนจากนอกพื้นที่มาร่วมเวทีด้วย แต่คนในพื้นที่กลับไม่ได้เข้าร่วม จึงเชื่อว่าไม่โปร่งใสตรงไปตรงมา ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ชาวบ้านจึงอยากให้ยกเลิกเวทีรับฟังความเห็นข้อหนึ่ง และยุติการก่อสร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงลูกหลานในอนาคตอีกด้วยค่ะ ขณะที่นางบุญช่วย ฝอยจอหอม ชาวบ้านหมู่ที่ 5 บ้านสำโรง ตำบลหนองปล่อง อำเภอชำนิ ได้เล่าว่า ส่วนตัวอยากให้มีการสร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล เพราะอยากให้ลูกหลานมีงานทำ ใกล้บ้านจะได้ไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด และส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเกิดผลกระทบ เพราะที่ผ่านมาเคยไปดูงานที่โรงน้ำตาลมาแล้ว เขาก็จะมีระบบการจัดการผลกระทบเป็นอย่างดีค่ะ เพราะลูกชาย กับภรรยาก็ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ไม่เห็นมีผลกระทบอะไรเลย แต่หากมีโรงงานในพื้นที่ ลูกหลานก็จะได้กลับมาทำงานในพื้นที่ ไม่ต้องไปไกลบ้าน ทางด้านนาย ณัฐวสินทร์โสภา ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและสังคมบริษัท เอ็นทิก จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาให้กับโรงงานน้ำตาลได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้มีการจัดรับฟังความเห็นครั้งที่ 1 ไป เมื่อเดือนมีนาคม 2568 ก็มีชาวบ้าน มีข้อห่วงกังวลหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับโรงงานน้ำตาล อย่างเช่น เรื่องการใช้น้ำ น้ำเสีย รวมถึงเรื่องการคมนาคม มลพิษทางอากาศ ทางที่ปรึกษาก็ได้รวบรวมข้อห่วงกังวลดังกล่าว ไปศึกษาผลกระทบว่ามันจะกระทบอย่างไง และมีมาตรการป้องกันอย่างไร ก็เลยเป็นที่มาของการจัดรับฟังความคิดเห็นค่ะ ซึ่งวันนี้จะไม่ใช่ครั้งที่ 1 หรือครั้งที่ 2 แต่เป็นการจัดเพิ่มเพื่อคลายข้อห่วงกังวล ให้กับชาวบ้าน หลังจากมีการร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน และคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิ์ ว่าเราไม่ได้ให้ข้อมูลชาวบ้านทำให้เกิดข้อห่วงกังวล จึงเป็นที่มาของการเปิดเวทีรับฟังความเห็น และสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน ได้รับทราบข้อมูลอย่างถูกต้องค่ะ ในส่วนของบริษัทก็ยังคงเดินหน้าในการสร้างโรงงานน้ำตาล และโรงไฟฟ้าชีวมวลต่อไป เพราะทางโรงงานน้ำตาลได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล ที่มีการตรวจสอบข้อมูลการตั้งโรงงานว่ามีระยะห่างไม่เกินกว่า 50 กิโลเมตร จากโรงงานอื่น และก็อยู่ไกลจากแหล่งน้ำ อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมที่ตั้งได้ ก็เลยเข้าสู่กระบวนการทำ EIA ตามกำหนดค่ะ ส่วนการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจะมีทั้งหมด 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม ครั้งที่ 2 อยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบ แล้วกำหนดมาตรการ จากนั้นก็จะมานำเสนอให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ คาดว่าน่าจะจัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม ซึ่งสิ่งที่ทางบริษัทกังวลก็คือเกรงจะเกิดความขัดแย้งในพื้นที่ เพราะมีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยและไม่เห็น ด้วยในการก่อสร้าง ก็อยากให้แต่ละฝ่ายเดินตามหลักกฎหมาย ไม่ละเมิดสิทธิ์ของกันและกันค่ะ
ที่ชุมชนของเรานะครับ มาคัดค้านว่าเราไม่เอาไม่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการพูดคุยนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่มีการ ยื่นหนังสือเนี่ยได้ยื่นหนังสือไปถึงหน่วยงานไหนตอนนี้ได้ตอบรับว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือเรายื่นทุกหน่วยงานนะครับ และล่าสุดนี่มันจะมียื่นไปทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางอำเภอนะครับ เรื่องขอตรวจสอบรายชื่อนะครับ ขอตรวจสอบรายชื่อ ในการที่เขาจัดตั้งเวทีค1นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการ ซ่อมเวทีนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นว่าวันนั้นคนนอกพื้นที่น่าจะมาเยอะนะครับ เราถึงยื่นหนังสือตรวจสอบนะครับ ในกระบวนการนี้
ทางจังหวัดแจ้งว่ายังไงบ้างหรือยังครับ หน่วยงานตอบกลับมาอย่างไงบ้างครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดแจ้งมาเพียงว่าได้ดำเนินการนะครับ ตามที่เราร้องขอไปแล้วว่า จะขอตรวจสอบรายชื่อนะครับ อยู่ในช่วงดำเนินการนะครับ แจ้งมาเพียงแค่นี้นะครับ และยังไม่มีความคืบหน้ายังไงต่อ
แล้วความต้องการของทางกลุ่มโอโซนรักบ้านเกิดมีความต้องการยังไงบ้าง
ก็คือเราต้องการนะครับ ยกเลิกนะครับ ยกเลิกเวทีค1นะครับ ชะลอแล้วก็ยกเลิกโครงการนะครับ เพราะว่าการเข้ามาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ กระบวนการนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ชอบนะครับ
ไม่ชอบยังไงบ้างนะครับพี่
จากการเข้ามาเนี่ย พี่น้องในชุมชนเนี่ยไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ เรื่อง เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ การที่จะมีโรงงานน้ำตาลนะครับ ว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไง เราไม่เคยรับรู้เลยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็มี ให้ไปที่ เวทีคหนึ่งเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมมีนาคม 31 มีนาคม 68 นะครับ แล้วทางพวกเราเนี่ยไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราถึงเป็นที่มาของการคัดค้านนะครับ
กลัวไหมครับกังวลอะไรไหมตอนนี้
ก็ไม่ได้กังวลนะครับ เพราะว่า เราก็ใช้สิทธิ์ของเราไปนะครับ คือเข้าใจว่าทางบริษัทเนี่ย เขา ก็อยากดันโครงการเขาให้ได้ แต่ว่าพวกเรามองว่า ผลกระทบนะครับ ผลกระทบเป็นสาเหตุหลักที่เราคัดค้านที่เราไม่เอานะครับ
ฮัลโหล
อยากมาเองก็อยากช่วยโรงน้ำตาลอยากให้ยกได้พวกนี้นะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
อ่า
อยากให้ทำได้นะจะได้ให้ลูกให้หลานทำงานอยู่กับบ้านไม่ต้องไปหาอยู่หากินทางไกล
แล้วกลัวเรื่องผลกระทบไหมแวดล้อมอะไรเงี้ย
ไม่กลัว ก็ไปเห็นมาแล้วไม่เห็นมีกระทบอะไร
อ่า
ค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเรา
ไปดูงานมาแล้ว
จ้ะ
เริ่มเลยนะคะ ใครที่พร้อมที่จะฟังแล้วก็หันหน้ามาทางนี้นะคะ
ลูกชายก็ไปได้เมียอยู่แก้มสนามนางติดกระโดงน้ำตาลมันไม่เห็นตาย
ฝั่งนั้น
อ่า
ก็รับเบรกไปค่ะ
จ้ะ
ทำไมถึงอยากให้สร้างอ่ะ
ก็ในวันนี้นะคะที่มี
อยากได้ความเจริญ
จ้ะ
การจัดประชุมในวันนี้ขึ้นมาก็
อยากให้มีความเจริญอยากให้ลูกให้หลานได้ทำงาน
เรามีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่เรา
คือเดิมอะค่ะเราได้มีการจัดรับฟังความคิดเห็นครั้งที่1ไปเมื่อเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนนะคะทีนี้ก็มีชาวบ้านมีข้อห่วงกังวลหลายๆเรื่องเกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลอย่างเช่นพวกเรื่อง การใช้น้ำเรื่องการแย่งน้ำน้ำเสียเรื่องการคมนาคมมลพิษทางอากาศอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ทางที่ปรึกษาก็ได้รวบรวมข้อห่วงกังวลนี้ไปศึกษาผลกระทบว่ามันจะกระทบยังไงแล้วมีมาตรการป้องกันยังไงก็เลยเป็นที่มาของการจัดวันนี้จะไม่ใช่ครั้งที่1หรือครั้งที่2นะคะจะเป็นการจัดเพิ่มเพื่อที่จะ คลายข้อห่วงกังวลให้กับชาวบ้านนะคะ
ครับ
ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงที่
นี่คือเหมือนกับ ต่อจากครั้งที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่ต่อจากครั้งที่ไหนเลยจะเป็น กลุ่มหลังจากครั้งที่1เสร็จกลุ่มคัดค้านก็ร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิ์ว่า เราไม่มีการให้ข้อมูลชาวบ้านเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยห่วงกังวล
ครับ
เราก็ใช้โอกาสนี้แหละที่เชิญชาวบ้านมารับฟังข้อห่วงกังวลว่า พอมันมีมาตรการมาอย่างเงี้ยเขาคิดว่ามันเพียงพอไหมอะค่ะ
ครับและในส่วนของทางโรงงานน้ำตาลเองจริงๆในตอนนี้ก็คือยังเดินหน้าในการสร้างต่อไปอีกนะครับ
เดินหน้าในการสร้างต่อไปเพราะว่าทางโรงงานน้ำตาลได้รับอนุญาตจากสอน.ค่ะสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลที่มีการตรวจสอบข้อมูล การตั้งโรงงานว่ามีระยะห่างไม่เกินมากกว่า50กิโลเมตรจากโรงงานอื่นแล้วก็อยู่ไกลจากแหล่งน้ำอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมที่ตั้งได้อะค่ะก็เลยเข้าสู่กระบวนการทำ EIA ตามกำหนด
ครับแล้วกระบวนการการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจะมีทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ
จะมี2ครั้งค่ะครั้งที่1ที่จัดไปเดือนมีนาครั้งที่2ก็คือรวบรวมอยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบแล้วก็กำหนดมาตรการแล้วก็จะเอามาตรการนั้นกลับมานำเสนอให้กับผู้มีส่วนได้เสียได้รับทราบคาดว่าน่าจะจัดในช่วงประมาณพฤศจิกาหรือถึงมกราค่ะ
ครับ ครับมีความกังวลไหมครับเห็นบอกว่า ทางกลุ่มผู้คัดค้านแล้วก็แกนนำของกลุ่มโอโซนและบ้านเกิดมีการทำหนังสือไปยื่นต่อผู้เกี่ยวข้องหรือว่าเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเงี้ยครับ
ถ้าทางที่ปรึกษาเองก็ไม่ได้กังวลค่ะ คือเราเดินตามแนวทางการมีส่วนร่วมในการจัดทำรายงาน EIA ของสผ.อยู่แล้วค่ะ มันมีแนวทางชัดเจนว่าเราจะต้องดำเนินการยังไง ทีเนี้ยสิ่งเดียวที่ทางที่ปรึกษากังวลก็คือกลัวเกิดความขัดแย้งในพื้นที่อะค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยอะค่ะ กลัวในเรื่องนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าคนคัดค้านเขาเดินตามแนวทางของเขา เขาไม่มาละเมิดสิทธิ์ของกลุ่มที่เห็นด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดการกระทบกระทั่ง กังวลในเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
News24 สถานีประชาชน สุรชัย พิรักษาภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน